ดาต้าตอนนี้บ้านก็ ยังนะคะ แต่ว่าก็ดูลุ้นๆอยู่ค่ะ ก็เกือบๆก็คือมีมาตรการเตรียมตัวแล้วเรียบร้อยค่ะ
บ้านอยู่ตรงไหนคะเนี่ย
อยู่เขตประเวศอะค่ะ
มีการเตรียมตัวยังไงบ้าง
ก็ตอนนี้เอากระสอบทรายมาล้อมบ้านไว้หมดแล้วนะคะ แล้วก็เปียโนก็คือเอาผ้าใบมาห่อมาแล้วอะไรเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็คือถ้าน้ำมาปุ๊บก็คงก็คงเห็นนะคะ
ค่ะพูดถึงผลงานละตอนนี้เราบ้าง
ตอนนี้ก็มีผลงานซิงเกิลเพลงกับ Sony Music นะคะ เพลง I Don't Wanna Make a Love ค่ะ ก็อยากฝากเพลง I Don't Wanna Make a Love ด้วยนะคะ เพลงเป็นแบบไหนเป็น
ตอนนี้ปล่อย ปล่อยยังปล่อยไปซิงเกิลหนึ่งแล้ว
ปล่อยเป็นปล่อยแล้วค่ะเป็นซิงเกิลค่ะ ก็เป็นเพลง pop dance นะคะ เป็นแนวป๊อปแบบ electronic pop ค่ะ ก็คือจะมันๆตื้อๆก็แบบว่าสามารถ แบบถ้าอยากอารมณ์อยากตื้อๆ dance dance ก็สามารถเปิดได้เลยนะคะ แล้วก็กำลังจะมีเพลงเป็นเพลงช้าออกมาค่ะเร็วๆนี้ค่ะ รอน้ำลดค่ะ
เป็นเพลงแนวไหนอะคะที่จะปล่อยออกมาเออเราเคยปล่อยเพลงซึ้งๆไปละพอพอพอช้าๆแล้วเราจะปล่อยอะไรต่อไปเอ่ย
เพลงเพลงที่ซิงเกิลแรกที่ปล่อยมามันเป็นมันเป็น electronic pop ก็คือแบบว่า dance dance นิดนึงนะคะ แล้วก็เพลงที่สองที่กำลังจะปล่อยออกมาเป็นเพลงช้าค่ะ ก็จะซึ้ง
เพลงนี้เราจะเล่นลงมือเล่น เอ็ม วี เองอีกหรือเปล่าหรือว่ายังไง
เล่นเองค่ะ
มีเนื้อหามากขึ้นกว่าเพลงก่อนๆเพลงซิงเกิลก่อนไหมคะ
ใช่ค่ะ มีมีเนื้อหามากขึ้นค่ะ
มีเพลงนี้นี่มีส่วนช่วยมีส่วนแบบเรียบเรียงเนื้อหาอะไรยังไงบ้างเอ่ย
มีส่วนมีส่วนเรียบเรียงเอ่อ ทำนองนะคะ แล้วก็ แล้วก็เมโลดี้ค่ะ บางบางส่วน
ในปกติแล้วมาอยู่ที่เมืองไทยนี่ตอนนี้คือจะอยู่ถาวรเลยหรือเปล่าหรือว่าเรายังติดต่ออะไรกับทางเกาหลีอยู่บ้างไหมคะ
ค่ะ ก็คือตอนนี้ตอนนี้เซ็นสัญญากับทางโซนี่แล้วค่ะ
อ่าฮะ
ก็คือเอ่อคุณพ่อคุณแม่อยากให้เรียนให้จบก่อนก็คือแล้วค่อยถ้าเรียนจบแล้วปุ๊บจะยังไงก็ค่อยว่ากันคุณพ่อคุณแม่ว่าอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือตอนนี้ก็คือเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยค่ะ
คือตอนนี้เราจะได้เห็นดาต้าอยู่ในวงการเมืองไทยของเรานี่แหละมากขึ้นทุกวัน
ค่ะ
อ่าฮะโอเค ถามอะไรต่อไหม ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะค่ะ